ได
สถาน้ที่พระอุโบสถเป็นบุญใหญ่จ้ะ
ก็จะมีหลวงพ่อทับทิม
ลองแล้วเล่ามาแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มถ่ายวิดีโอแบบจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นถ่าย vlog หรือถ่ายคลิปอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ใช้มือถือ หรือว่าใช้ GoPro ถึงขนาดว่าบางคนก็เสียบไมค์หัวกล้องแล้วแบบเป็นไมค์ shotgun นะ ก็จะเจอเสียงรบกวน เสียงไม่พึงประสงค์ เช่นเสียงลมหรือเสียงคนพูดแทรกเข้ามาอย่างเงี้ย วันนี้ผมมีอุปกรณ์มาแนะนำเพื่อนๆด้วยแหละครับ นี่เลย ปึ้ง Comica Boom X-D ตัวที่ผมซื้อมานะครับ เป็นรุ่น d ทู จะมีตัวรับ หนึ่ง ตัวและตัวส่ง สอง ตัวนะครับ เราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันแถมอะไรมาให้เราบ้าง ไป มาแล้ว ข้างในก็เพิ่งเปิดมา นี่นะครับ สอง ตัวส่ง หนึ่ง ตัวรับ มันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ก็มีข้างในอีก นี่ก็เป็นกล่องของ Accessory นะครับ มีมีตัวกล่องนี้จะมีเข็มแทง สำหรับ Reset นะครับ แล้วก็กล่อง Accessory เดี๋ยว ผมแกะกันเร็วๆดีกว่านะ ไอ้กล่อง Accessory เนี่ย เอาละครับ เราก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีของทั้งหมดตามนี้นะครับ คู่มือ มาดูที่สายครับว่าเขาให้สายอะไรเรามาบ้าง อันนี้สายนะครับเป็น Sony Panasonic Fuji Film นะครับ ก็จะเป็นขั้วสีส้ม สาย Canon Nikon นะครับ แล้วก็มาอันนี้ก็เป็นในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับ เจลกันชื้นนะครับ ซึ่งจะพูดทำไมเออ อันนี้ก็เป็นไมค์ลาวาเลียนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือตัวส่งครับ สอง ตัว ตัวรับนะครับ อ่า ทั้งคู่นะครับจะมีตัวหนีบนะครับ นี่ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ไม่สามารถถอดออกได้นะครับ และด้วยสภาพอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องถามเลยครับว่ากันน้ำไหม อ่า กันน้ำออกสิครับ นี่รูเต็มไปหมดเลยครับ เข้าได้ทุกทาง อันนี้เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ส่วนอันนี้คือ ขนปุกปุยหรือ Wind Muff นั่นเอง เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้เสียบที่บนหัวของเจ้าตัว wireless อย่างนี้ครับ เสร็จปุ๊บก็พูดได้เลยนะครับ เวลาลมมาปุ๊บมันก็จะไม่เกิดเสียงฟูฟ้าฟูฟ้าแบบนี้นะครับ อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ พวกนี้ขอยังไม่แกะออกมานะครับ เนื่องจากผมยังไม่ได้ใช้ เพราะการที่จะแกะออกมาแล้วเนี่ย มันจะเกิดคาร์บอนเกาะตามขั้ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก แต่ว่ามันก็จะสีหมองๆ แต่ว่าใช้งานจริงก็อาจจะเกิดอาการก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เช่นแบบนี้ เนี่ย อย่างนี้เลยครับ อ่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่าว่ามันจะเชื่อมต่อกันได้ยากง่ายมากน้อยแค่ไหนนะ ผมเปิดเจ้าตัวรับก่อนเลย อันนี้แค่เปิดเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำการกดรีเซ็ตหรือจิ้มปุ่มอะไรข้างๆนะครับ แล้วก็เปิดตัวส่ง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแหมพอมาใกล้เข้ามาใกล้ไมค์ปุ๊บเสียงมีทันทีอ่ะเปิดอีกตัวเลยกัน หน้าจอมันจะ dim ลงไปเองนะครับ หลังจากเปิดใช้งานสักแป๊บหนึ่งเพื่อประหยัดแบตนะครับ นี่ฮัลโหลฮัลโหลเห็นนะครับ B ทำงานครับ นี่ฮัลโหลฮัลโหลแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอัดเสียงสองคน แล้วไม่อยากให้เสียงสองคนนั้น เกิดวิ่งหูซ้ายหูขวาหูซ้ายหูขวาอะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะเปลี่ยนไปใช้โหมดของ mono นี่ mono นี่ให้สังเกตอย่างนะครับ ถ้าเกิดสมมติจอมัน dim ลงไปเนี่ย การกดครั้งแรกมันจะเป็นการบอกว่าฉันจะทำงานนะ จอจะสว่างขึ้นมา จะไม่เกิดการทำงานณเวลานั้น แล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่ง ถึงจะกลายเป็นการสั่งงานจริงๆนะครับ อ่า โอเค เป็น mono ปุ๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล A กับ B ฮัลโหล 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 ขึ้นสองข้างเท่ากันเลย เห็นปะ ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ย ก็แปลว่าถ้าสองคนนี้พูดมาปุ๊บ ก็จะไม่เกิดเสียงซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะปรับ อ่า โหมดความดังของ A กับ B ได้แยกกันนะครับ นี่ A เพิ่มเป็น แปด เดซิเบล สมมติ B พูดเบา พูดดัง แล้วก็ลดในส่วนของ B ลง อ้าว ลด แต่ว่าการกดนะครับ มันจะเป็นการกดบวกไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่สามารถกดลบได้ แล้วก็จะเป็นการวนลูปมาที่ศูนย์ใหม่ เห็นปะ อ่า ศูนย์ แล้วก็ไป ไป นะ อ่ะ สำหรับ แล้วก็เราก็จะมาปิดกันครับ ผมไม่แพ้นะ เพราะว่ามันใช้งานได้แล้ว จะไปกดแพ้เล่นทำไม อ่า กดครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วกดค้าง ปุ๊บ ดับเรียบร้อยแล้วครับ ตัว B ด้วย อ่า กดค้างแป๊บนึงก็ดับแล้ว อ่ะ ลืมให้ดูไมค์ลาวาเลียนะครับ ไมค์ลาวาเลียนะครับ จะเป็นแบบสายยาวประมาณเมตรนิดๆ ตุ่มไมค์ค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าเทียบกับนิ้วโป้งผม อ่ะ นี่ ตุ่มไมค์ใหญ่เบิ้ม ตัวเสียบแจ็คนะครับ จะเห็นได้ว่ามีคลิปสำหรับล็อก เข้ากับตัว wireless นะครับ ปึ๊บ อ่ะ กดเข้าไป บีบนิดนึง ปึ๊บ ล็อก ซึ่งมันก็จะทำให้มันรู้สึกแน่นขึ้น แต่ถามว่าดึงออกได้ไหม อันนี้ผมจะดึงแบบดึงเลยนะ ไม่บีบออกตรงนี้นะ ปึ๊บ ก็ดึงออกได้ แต่แค่ว่ามันดึงออกยากนิดนึงเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หนีบให้มา กิ๊บกิ๊บ อืม ประมาณนี้ เห็นหน้าค่าตาปุ่มกดกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูดีกว่าว่าคุณสมบัติที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับเจ้าตัว Comica Boom X-D นี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกมันเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง สองจุดสี่ เนี่ยเป็นคลื่นที่ใช้กันเยอะแยะมาก มีข้อควรระวังคือเวลาเราไปงานห้องประชุมหรือ Exhibition ที่มีคนใช้เยอะๆ อาจจะเกิดการชนของคลื่นสัญญาณได้ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต่อมาเจ้า Comica Boom X-D ตัวนี้มีช่องสำหรับมอนิเตอร์เสียงนะครับ สามารถเช็คเสียงด้วยตัวมันเอง แต่ก็มีความ delay ของเสียงอยู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ microsec ถามว่ามันเร็วมันมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็นิดนึงอ่ะ คือแบบพอฟังแล้วรู้สึกว่าคนพูดกับเสียงที่เราได้ยินอ่ะ มันมีความเหลื่อมกันนิดนึง ไม่ถึงไม่ถึงขนาดว่าฟังไม่รู้เรื่องนะ ยังสามารถควบคุมได้อยู่ เจ้าตัวส่งของ Comica นี้มีไมค์ในตัวนะครับ นี่ตรงนี้ สามารถพูดได้เลยไม่จำเป็นต้องต่อสาย ติดตรงนี้แล้วพูดได้เลย และเจ้า Comica นี้มาด้วยคุณสมบัติส่งสัญญาณได้ถึง ห้าสิบ เมตรเลยนะ Comica Boom X-D ตัวนี้สามารถแยกเสียงเป็นระบบโมโนและสเตอริโอได้ มันสามารถปรับเสียงไมค์แต่ละตัวให้มีการรับเสียงดังเบาไม่เท่ากันได้ด้วย ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องมานั่ง balance เสียงในขั้นตอน post process ที่หลัง ทำให้เราจบงานได้สบายขึ้นเลยนะครับ เรามาดูวิธีการ set up ไมค์เข้ากับตัวกล้องกันดีกว่านะครับ เอาตัวรับนะครับเสียบเข้าที่หัว คลิปของมันนะครับ มันจะพอดีกับ hot shoe พอดีนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลย จากนั้นใช้สาย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือสายที่ใช้สำหรับต่อกับกล้อง อันนี้เป็นสาย Sony ก็จริงครับ แต่ว่าใช้กับ Canon ก็ได้ เพราะว่ามันเป็น ที อาร์ เอ็กซ์ เหมือนกันทั้งคู่ เสียบเข้าที่ตรงช่องที่เขียนว่า out นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องไมค์ จากนั้นนะครับ เอาหูฟังคล้องคอก่อน ให้เขียว เอาหูฟังเนี่ยเสียบกับช่องหูฟังเพื่อสำหรับฟังมอนิเตอร์เสียงครับ แล้วก็เปิด เท่านี้ก็พร้อมกับใช้งานแล้วนะครับ แต่ผมมีคำแนะนำนิดนึงนะ สำหรับกล้องที่มีช่องเสียบหูฟังอยู่แล้วนะครับ พยายามไปเสียบที่ตัวกล้องจะดีกว่า เพราะว่าจะเป็นเสียงจริงๆที่กล้อง record ได้นะครับ ฟังจากอันเนี้ยก็แค่ฟังได้ว่ามันมีเสียงมาหรือไม่มาเท่านั้นเอง ต่อไปเป็น GoPro นะครับ GoPro จะต้องเชื่อมต่อผ่านอะแดปเตอร์ของมันนะครับ เจ้าตัวนี้สำหรับ GoPro แปด GoPro เก้า นะครับ จะมีเคสของเขาเลยที่มีอะแดปเตอร์ต่อได้เลยก็คือเอาตัวนั้นนะเสียบเข้ากับ body กล้องแล้วก็เอาสายเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็เอาอันนี้เสียบ เอาอีกสายข้างหนึ่งเสียบด้านข้าง นี่เป็นแบบนี้ จากการเก็บสายให้ไม่รกหน้าจอก็พอ ข้อดีของมันก็คือมันไม่มีการยื่นออกไปหน้าเลนส์เหมือนกับพวกไมค์ shotgun เนี่ยทำให้ไม่ติดเข้าไปในภาพด้วย ถือเป็นข้อดีอีกข้อเลยนะ ส่วนการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ผมขอเป็น iPad นะครับ iPad ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C แปลงมาเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ เสียบเข้ากับตัว iPad ก่อน จากนั้นนำสายที่เป็น ที อาร์ เอ็กซ์ ข้างหนึ่งแล้วครับ แล้วก็เป็น ที อาร์ อาร์ เอ็กซ์ ก็คือสายที่เขาแถมว่าเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ในนั้นอ่ะ เอามาใช้ ข้างหนึ่งจะเป็นข้อสีดำสองข้อ และอีกข้างหนึ่งจะเป็นข้อสีดำสามข้อนะครับ เอาข้างที่เป็นข้อสีดำสามข้อเนี่ย เสียบเข้ากับแจ็คตัวนี้ และเอา ข้างที่เป็นสองข้อนี้เสียบเข้ากับตัว receiver ตรงช่อง out นะครับ แค่นี้ครับ สมาร์ทโฟนของคุณก็พร้อมที่จะบันทึกเสียงด้วยไมค์ wireless ตัวนี้แล้ว ฟังคุณสมบัติกันมาแล้ว เดี๋ยวมาลองใช้จริงกันดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ที่กล้องของผมใช้เป็นไมค์ shotgun อยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสักแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมได้ทำการ set up ไมค์ที่กล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกตัวก็ติดอยู่ที่คอปกเสื้อผมนี่ เห็นเปล่า โอเค เนี่ยเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองเป่าลมดูนะ น่าจะเสียงเข้าชัดเจนนะ อ่าเขาก็ให้ตัวนี้มา นี่ เจ้าปุกปุย หรือถ้าจะเรียกตามศัพท์ของเขาก็คือ Wind Muff หรือบางคนก็เรียก Dead Cat นะ ก็ใส่ไปที่ไมค์นะครับ ก็แค่จุ๊บหัวเข้าไป นี่ อ่า ใส่ไปใหม่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างครับ น่าจะชัดขึ้น แล้วก็ไม่มีเสียงลมแทรก นะ ต้องบอกว่าน่าจะชัดน้อยลง แต่ว่าไม่มีเสียงลมแทรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่าดูนะ ไม่น่าจะมีเสียงฟุบฟับฟุบฟับเข้ามา โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดไมค์เป็นไมค์ลาวาเลียนะ เราก็ทำการเสียบเข้าไป แล้วก็เอาไมค์ตัวนี้ติดที่ปกเสื้อหรือคอเสื้อของเรา เราซ่อนสายไว้ข้างในนะเวลาใช้งาน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซ่อนสาย โอเค ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดไหมครับ เดี๋ยวลองเป่าเสียงเป่าลมดูนะ ที่เอามือปิดอย่างเงี้ย เพราะว่าจะให้ลมมันลงไปที่ไอตัวไมค์เนี่ยครับ เพราะถ้าเกิดเป่า มันก็ไม่ไปใช่ไหมเราลองปิด ผมคิดว่ามันน่าจะมีเสียงลมแทรกค่อนข้างจะน้อยกว่าไมค์ที่ติดตัวของมันโดยตรงนะครับ ด้วยคุณสมบัติของไมค์ลาวาเลียแล้วมันรับเสียงค่อนข้างจะแคบ โอเคครับ เราลองกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์จริงดีกว่าว่าการใช้งานเจอปัญหาต่างๆแล้วมันจะช่วยเราได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเจอลม เจอเสียงคนคุย หรือจะเข้าไปในวัดแล้วได้ยินเสียงของมัคคทายก จะสามารถกันได้ไหม หรือช่วยเราให้ดีขึ้นกว่าไมค์หัวกล้องได้ไหม ไปดูกันครับ เอ่อเรียกว่าอ่าวอ่าวดงตาลเนี่ย ค่อนข้างจะดีขึ้นเยอะนะครับ หมายถึงว่าเขาทำเป็นทางวิ่งข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยทำเป็นทางวิ่งทำ
ขนมให้อาหารปลา สิบบาท ปลากินไหม อ่าไม่มา
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกลางบางพระ
บูชาสักการะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสมหวัง
วัดกลางบางพระค่ะ เป็นอีกวัดหนึ่งที่เขาบอกว่า
อันศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐาน
ศักดิ์สิทธิ์
หลังจากลองใช้งานแล้วเรามาสรุปข้อดีกันหน่อยดีกว่า อันดับแรกเท่าที่เห็นเลยนะครับ มันมีขนาดเล็ก เบา พกพาสะดวก และมีแบตเตอรี่ในตัว ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อแบตเตอรี่มาใส่เนาะ ข้อดีต่อมาก็คือมันรับสัญญาณได้ไกล อย่างที่สเปคเขาบอกก็คือ ห้าสิบ เมตรนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ลองใช้ถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมลองไปใช้จริงๆ ก็คือผมจะอยู่ในระยะประมาณไม่เกิน ห้า เมตรแหละ เท่าที่ใช้มาก็ยังไม่เคยเจอปัญหาสัญญาณหลุดนะครับ ถือว่าโอเคเลย ข้อดีต่อมาก็คือมันตัดสัญญาณเสียงรบกวนได้ดี ผมคิดว่ามันก็ดีมากๆเลยนะ เอาจริงๆเนี่ยตอนที่ไปวัดอ่ะเราได้ยินเสียงมคทายกพูดใช่ปะ แต่ก็ยังได้ยินเสียงของเราชัดอยู่ดีอ่ะ เออ ก็ถือว่ามันก็โอเคนะ ยังจับใจความสำคัญได้ ข้อดีต่อมาสำหรับการพกพานี่ก็คือมันมีระบบชาร์จในตัว นี่ สามารถชาร์จผ่าน power bank ได้ด้วยสาย ยู เอส บี Type C จุดดีที่สำคัญที่บอกไว้ก็คือมันแยกโมโนสเตอริโอได้ อันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว้าวที่สุดสำหรับตัวนี้เลยชอบจริงๆครับ มีข้อดีแล้วลองมาฟังข้อขัดใจหน่อยไหมครับ ข้อขัดใจที่เห็นชัดๆก็คือเขาให้สายชาร์จ ยู เอส บี มาแค่เส้นเดียว โถพอคุณเอ้ย มีตั้งสามตัวแต่ให้สายชาร์จมาเส้นเดียว กว่าจะชาร์จได้ครบแต่ละอันเนาะ ก็ต้องรอวนอย่างเงี้ยเหรอ เสียตังค์ซื้อสายชาร์จเพิ่มอีกอะสิ และข้อขัดใจที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะขัดใจเยอะไปพอสมควรนะข้อนี้ก็คือแบตหมดไม่เตือน โอเคครับผมเข้าใจว่าเขามีมอนิเตอร์สำหรับบอกว่าแบตใกล้หมดหรือยัง แต่อย่างน้อยอ่ะมีเสียงตี๊ดมาบอกผมสักหน่อยก็ยังดีนะ เพราะที่ใช้งานมามันก็มีเหตุการณ์ที่แบบว่า
แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยกับตัวเองแล้วก็คนอื่นๆด้วย
ระหว่างถ่ายแบตมันหมดไปแล้วผมไม่รู้ตัว เพราะผมไม่ได้มองมอนิเตอร์อยู่นะครับ เสียงหายไปเลย โอ้โห งานเข้าเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเจ้า Comica Boom X-D ตัวนี้ โดนใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และถ้าเป็นไปได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าลองแล้วเล่า ถ้าเอามาเล่าเราต้องเคยลอง คราวหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ผมนายเอสขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย